สวัสดีครับทุกท่านครับนะฮะก่อนหน้านี้อาจารย์สุพนัท ต้องขออนุญาตถอดแว่นก่อน ได้มีการส่งพระพิฆเนศรุ่นนี้ไปให้กับ ผู้แชร์ในหน้าแฟนเพจ ผู้แชร์ที่แชร์ แบบแชร์ปังๆฮะนะ หลายคนสงสัยหลายคนอยากรู้ที่มาที่ไปของพระพิฆเนศองค์นี้นะครับนะพระพิฆเนศองค์นี้ถ้าดูจากห่อผ้านะจะสังเกตได้เลยนะฮะ ห่อผ้านี่คือจะดำมากนะครับนะเพราะห่อผ้านี้เนี่ยจะผ่านพิธีมาหลายพิธีมากอาจารย์ได้เก็บพระพิฆเนศองค์นี้ชุดนี้ใช้คำว่าชุดนี้ละกันประมาณ1ปีนะครับนะส่งไปทางใต้นะครับนะก็ได้ รู้สึกจะเป็นคุณส่งไปทางใต้ให้กับอาจารย์เจมส์อาจารย์เจมส์ก็ตะเวนให้หลวงพ่อมีพ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่เสกปลุกเสกเดี่ยวมีพ่อท่าน พิงวัดมณีเจริญปลุกเสกเดี่ยวและมีพ่อท่านเดี๋ยวแพ้ววัดเทวสิทธิ์ปลุกเสกเดี่ยวมีพ่อท่านชอบ วัดจำปาปลุกเสกเดี่ยวนะฮะทั้ง4รูปนี้เป็นพระเกจิที่ทรงฌานทรงสมาบัติเป็นพระเกจิที่โดยเฉพาะพ่อท่านอิ่มไม่รู้เลยนะพอห่อผ้าอย่างเงี้ยรู้เลยนะว่าเป็นพระพิฆเนศนะฮะรู้เลยนะว่าห่อผ้าไปนั่นแสดงว่าท่านมีญาณอย่างรู้นะครับนะและนอกจากนี้นะครับนะก็ยังได้รับ ตลอดเวลา1ปีกว่าๆเนี่ยเวลาอาจารย์ไปบวงสรวงที่ไหนวัดไหนหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์สุพนัทก็จะนำพระพิฆเนศชุดเนี้ย ไปเข้าพิธีอย่างเต็มที่นะครับนะตั้งใจแต่แรกว่าจะทำกล่องใส่ให้แต่ปรากฏว่า <laughs> ของมันหมดไงของเนี่ยเหรียญที่เคยแจกไปเนี่ยเหรียญเนี่ยอาจารย์ทำบุญไป 20,000 บาทแต่ว่า ทางเจ้าภาพใจดีมากมอบเหรียญต้องขอบคุณทางเจ้าภาพที่สร้างนะฮะเจ้าภาพทุกคนสายฆราวาสสายพระที่สร้างทุกคนมอบมาให้อาจารย์ถึง200เหรียญแต่ได้แจก จนหมดนะครับนะพอแจกจนหมดปุ๊บก็พยายามค้นหาพระเครื่องต่างๆที่ตัวเองได้สะสมเอาไว้โดยเฉพาะวัด พระเครื่องของวัด อะไรนะวัดบวรซึ่งได้มาตั้งแต่สมัยอาจารย์หนุ่มๆก็แจกออกไปฉะนั้นท่านที่ได้องค์พระพิฆเนศองค์นี้ไปขอให้รักษาให้ดีนะครับนะเป็นพระพิฆเนศที่ผ่านแม้กระทั่ง ผ่านพิธีกรรมที่เยอะมากทั้งการปลุกเสกเดี่ยวทั้งการบวงสรวง นะครับ เป็นพระพิฆเนศองค์สำคัญที่จะอยู่บนคอของท่านและลูกหลานท่านต่อไปขอให้รักษาให้ดีๆยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่อาจารย์จะรอไว้แจก ใน วันที่พวกท่านร่วมกันแชร์ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจอาจารย์สุพนัท นะครับขอให้มั่นใจได้นะครับนี่คือหลักฐานคนที่เอ่ยอ้างชื่อแม้แต่คุณนกเนี่ยคุณนกโชค เฟซโชคดีเนี่ยคุณนกคุณวิชัยยังเอาไปเข้าพิธีพราหมณ์แต่อาจารย์หารูปไม่เจอต้องใช้คำนี้นะฮะนะส่วนภาคใต้นี่เรามีหลักฐาน ท่านจะสังเกตดูว่าพระพิฆเนศตอนนั้นน่ะยังใหม่ๆอยู่เลยถ่ายรูปยังวาววับจับตาแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ละหนู เห็นไหมเห็นใกล้ไหมฮะ เห็นเนาะ ซูมภาพมาใกล้ๆได้นะครับนะเห็นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเย็นวันศุกร์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอบคุณมากโอมศรีคเนสายะขอบารมีพระพิฆเนศคุ้มครองครับ